สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 4 นะครับสำหรับการติดตั้งหรืออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ส่วนที่เราต้องเตรียมหรือต้องมีนะครับ ก็คือมีคอมพิวเตอร์อยู่ 1 เครื่องนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ Mac นะครับคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องนะครับสำหรับวิธีการเข้าไปอัปเกรดหรืออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ จะบอกก่อนว่าทำไมต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ กรณีที่มีการ ปรับปรุงหรือ แก้ไขปัญหาของเครื่องนะครับเขาก็จะมีเฟิร์มแวร์มาให้เรานะครับ ให้เราอัปเดตเองนะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตเองได้ง่ายๆ ไม่ยากนะสำหรับเครื่อง Anycubic นะครับเขาก็จะมี บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับเวอร์ชันใหม่นะครับของเฟิร์มแวร์นะครับสำหรับเครื่อง 3D Printer ที่เป็นเรซินนะครับเป็น ของยี่ห้อ Anycubic Photon นะครับยี่ห้อ Anycubic นะครับก็ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดและอัปเดตเองได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ไปที่เว็บไซต์ที่เป็น anycubic.com นะครับ ซึ่งอันเดิมจะเป็น anycubic 3D นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น anycubic.com นะครับ ก็ไปเลือกที่นะครับ Proton Series คลิก Proton Series หนึ่งทีนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ โดย Proton Series นะครับ ตัวนี้เราโดยของ Anycubic Photon นะครับ มันจะมี2เฟิร์มแวร์ด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบด้วยเฟิร์มแวร์ที่เป็น เขาเรียกว่า เฟิร์มแวร์ที่เป็นตัว controller หรือบอร์ดตัวเก่านะครับ กับ controller ที่เป็นบอร์ดของ Proton S นะครับ ซึ่งเขาจะให้เฟิร์มแวร์มาอยู่ 2 ตัวนะครับ เฟิร์มแวร์อยู่ 2 อัน เป็น V5 กับ V4.2 นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะอัปเกรดเวอร์ชันที่เป็น V4.2.1.9 นะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ก็สังเกตวิธีการจะเช็คว่าตัวเครื่องเป็นโปรตอนเวอร์ชันไหนนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับที่เมนูได้เลยนะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ ขึ้นมานะครับให้เข้าไปที่เมนูนะครับ System นะครับ นะฮะแล้วดู Info นะครับ ก็จะเห็นเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้เป็นโปรตอนเวอร์ชัน 4.2.5 นะครับ ตัวนี้เป็นโปรตอนเวอร์ชัน 4.2.5 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 4.2.19 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่กว่านะครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองอัปเดตกันนะครับ วิธีการอัปเกรดนะครับง่ายๆนะครับ ก็คือ สำหรับเครื่องโปรตอนรุ่นที่เป็นรุ่นเก่านะครับ ให้ปิดเครื่องไปก่อนนะครับ ก็ดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ ไฟล์เขาจะเป็น zip ถ้าเราแตก zip ไฟล์ออกมานะครับ แตก zip ไฟล์ออกมา ดาวน์โหลดนะครับ แตก zip ไฟล์ออกมานะครับ ในนี้ก็จะมี 2 ไฟล์นะครับ ในนี้มี 2 ไฟล์ ไฟล์ที่จะเป็นแบบว่า .update.lcd แล้วก็ fg นะครับ upload นามสกุล .bin 1 อันนะครับ2เนี่ย2ไฟล์ copy 2 ไฟล์นี้นะครับ ไปใส่ที่ USB ได้เลยนะครับ นี่ก็มี update.cd แล้วก็ไฟล์ที่เป็น flag page 29.bin ตัวนี้นะครับ เข้าไปใส่ใน thumb drive นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการง่ายๆของการอัปเดตนะครับ วิธีการง่ายๆของการอัปเดตก็คือ นะครับถอด USB นี่ออกมานะครับ เอาไปเสียบที่เครื่องปิดเครื่องก่อนนะครับ ครั้งแรกเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อน นะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เสียบ USB drive เข้าไป นะครับเสียบ USB ได้เข้าไปทีนี้เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ จะมีสังเกตเสียงนะตืดตืดตืดนี่คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อันนี้คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ นี่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับสำหรับเครื่อง Anycubic Photon ที่เป็นบอร์ด controller รุ่นเก่านะครับ เราจะใช้อัปเดตแบบนี้นะครับ ก็คือปิดแล้วเปิดเครื่องเขาก็ทำการ อัปเดตให้เลยนะครับ ทีนี้ไปเช็คได้ยังไงนะครับ ไปเช็คได้ดูที่เมนู System Info นะครับ ตัวนี้เวอร์ชันของ เฟิร์มแวร์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะดูได้เวอร์ชันเฟิร์มแวร์มันจะเปลี่ยนเป็น 2.4.19 เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเครื่อง Anycubic Photon นะครับ สิ่งที่เราต้องทำอีกหนึ่งอย่างก็คือไปที่เมนูพิมพ์นะครับ ไปหาไฟล์ .bin นะครับ flash.bin นะครับflash.bin ที่มันอยู่ใน ที่เราเอาขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ จะมี flash.bin อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ กดพิมพ์หนึ่งทีเพื่อเช็ค เพื่อเซตค่านะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการ นะครับ สำหรับการ อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ จากเวอร์ชัน เก่าให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมีchangelog อยู่ในการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ เครื่อง Anycubic Photon เวอร์ชันเก่านะครับ สามารถ enable AA ได้นะครับ เพื่อช่วยให้งานมันเนียนขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเกรดหรืออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็สามารถทำเองได้ตาม follow step ที่บอกมาเมื่อกี้นะครับ เวอร์ชันนี้สามารถทำให้งานได้เนียนขึ้นนะครับ enable AA ได้นะครับ ก็คือ alias นะครับทำให้ขอบมนตัดขอบมนนั่นเองนะครับสำหรับเครื่อง สำหรับการฉายภาพแต่ละ layer ของเครื่อง Anycubic Photon นะครับ ก็ทำให้งานเนียนขึ้นนะสำหรับการ test ในลักษณะที่งานที่เป็นโมเดลรูปไข่อะไรพวกนี้ครับ งานโมเดลรูปไข่จะทำให้งานเนียนมนอะไรพวกนี้ขึ้นครับ smooth ขึ้นนะครับสำหรับ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันนี้แล้วก็มีการปรับเกี่ยวกับ LCD ด้วยนะครับ เพื่อให้มัน เช็คได้ก่อนที่จะพิมพ์ไปแล้วมัน เขาเรียกว่ามันเสียนะครับ LCD นะครับ มีการตรวจเช็คให้นะครับ มีการปรับพวก fix bug อะไรพวกนี้ให้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP สำหรับการอัปเดตอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับการสอนการตั้งค่า slicer ของเครื่อง Anycubic Photon นะครับ การตั้งค่า slicer นะครับของเครื่อง Anycubic Photon นะครับเจอกัน EP หน้า โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณสำหรับคนติดตามและรับชมนะครับ การอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมแล้วครับผม